สวัสดีครับ ช่องน้าเก๋นะครับ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องไฟเฟอร์นะครับ โอเคนะครับ จากบริษัท YS Fitting หรือบริษัทยังซันเอ็นเตอร์ไพรส์มีลูกค้าสอบถามมานะครับว่าการใช้หม้อแปลงที่เป็นรังผึ้งนะครับ แบบนี้เนาะรังผึ้งแบบนี้หรือภาษาบ้านๆเราก็เรียกรังผึ้งหรือหม้อแปลง driver หรือว่ามันก็จะมีแบรนด์ของมันอยู่นะครับของ YS นะครับ ใช้ยี่ห้อ Winmel นะครับ MW นะครับ Winmel ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ Winmel นะครับ ตัวนี้จะเป็น LRS 50-12 หมายถึงว่าเป็นขนาด 50 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ได้มอกนะครับ มีมอกนะครับ มีมอกนะครับ Winmel นะครับ มีหม้อแปลง Winmel จะได้มาตรฐานอุตสาหกรรมก็คือมอกนะครับ โอเคนะครับ มีลูกค้าบอกว่าต่อยังไงนะครับ ต่อหม้อแปลงยังไงนะครับ ก็เลยให้น้าเก๋ลองต่อดู มีน้องๆในออฟฟิศก็บอกว่าน้าเก๋พี่เก๋ลองต่อดูหน่อยสินะครับ ว่าการต่อไฟนะครับ จ่ายไฟให้หม้อแปลงแล้วก็ต่อไฟไปผ่าน Sensor แล้วก็มีแจ็คอุปกรณ์ต่างๆ พร้อมรางไฟเราสามารถต่อแบบไหนบ้าง โอเค เราต้องมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ดู nameplate ของตัว หม้อแปลงก่อนนะครับหม้อแปลงนะครับนี่เห็นไหมครับมี L คำว่า L เนี่ย L คือ line ไฟที่จ่ายเข้ามานะครับ N ก็เป็นเหมือน neutral นะครับ ถ้าเรียกภาษาศัพท์ช่างกัน neutral ตัวนี้คือ ground นะครับ จริงๆบ้านเราต้องมี line neutral แล้วก็ ground คือไฟต้องมี 3 เส้น ถ้าเป็นบ้านรุ่นใหม่ต้องมีไฟ 3 เส้น แต่ถ้าในกรณีที่แบบบ้านไม่มีกาวหรือเราหากาวไม่ได้ไม่ได้ต่อนะครับ ก็ต้องต่อ L กับ N N นี่คือไฟเข้าลายไฟจะเข้าจ่ายตรงนี้ neutral จะไม่มีไฟนะครับ จริงๆก็คือบวกลบนี่แหละครับ 220 โวลต์ครับเพราะหม้อแปลงเป็น 220 โวลต์นะครับลายนะครับมีไฟเข้า N คือไม่มีกาวก็คือ กาวคือเราสามารถจะเสริมไม่ได้กรณีกันไฟดูด ตัวโครงนี่อาจจะมีไฟรั่วก็มีกาวมันก็จะลงดินไปนะครับ แล้วก็ถาดมาดูนะครับ ช่องที่4เนาะในนี้ 1 2 3 4 มันจะมีเขียนทุกตัวเลยนะ L N แล้วก็กาวกาวเป็นสัญลักษณ์ขีด แล้วก็ทิ่มหัวลงดินนะครับ แล้วก็จะมี V ลบ V บวก หมายถึง จุดเนี้ย ถูกแปลงจาก 220 ตรงเนี้ยถูกแปลงแล้ว วงจรข้างในแปลงมาปุ๊บจะจ่ายเข้ามาตัวนี้ก็คือจ่ายออกมาก็คือ อันนี้เป็นขาเข้ารับไฟ 220 เข้ามาปุ๊บ ปุ๊บถูกแปลงเรียบร้อยปุ๊บออกมาเป็น 12 โวลต์นะครับแล้วออก 12 โวลต์นะครับ มันก็เลยจะมีขั้วบวกขั้วลบ จริง ๆ 12 โวลต์ก็เหมือนถ่านก้อนหนึ่งมีขั้วบวกขั้วลบเหมือนกันครับนี่ก็มีขั้วบวกขั้วลบเหมือนกันเพราะ 12 โวลต์ V ลบ V บวกนะครับ ก็คือตัวนี้ V ก็คือไฟบวก นี่ก็คือไฟลบนะครับ เห็นไหมมีลายนะครับลายคือไฟเข้า นิวตันกาว V ลบ V บวกนะครับอย่าพยายามเอาไฟ 12 โวลต์มาเข้าตรงนี้นะครับอย่าเข้าตรงนี้นะหรือเอาไฟ 220 มาเข้าตรงนี้เห็นมันมีบวกลบเหมือนกันอันนี้ไม่ได้นะครับถ้าจ่ายไฟเข้าไปปุ๊บเรียบร้อยเราตรงนี้ระเบิดทันทีนะครับวงจรภายในจะพังทันทีนะครับก็คือ V ลบ V นะครับ V ลบ V บวกให้สังเกตดีอันนี้จะเป็นถูกการแปลงจากหม้อแปลงให้เป็นไฟ 12 โวลต์แล้วนะครับแต่ถ้าเป็น 220 ก็คือ L กับ N แต่ละมันคือ L กับ N จะเหมือนกันทุกที่มาตรฐานครับมาตรฐานสากลโลกนะครับ L กับ N แล้วก็กาวบางที่จะเป็นตัว G นะครับอันนี้มันเป็นสัญลักษณ์แบบลงดินนะครับพยายามบอกช่างก็คืออย่าให้เอาไฟ 220 มาเข้าที่ V ลบกับ V บวกเพราะถ้าจ่ายไฟเข้าไปไฟวิ่งมาปุ๊บจ่ายเข้ามาตึ้มตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ระเบิดทันทีนะครับเพราะตรงนี้เป็นตัวการแปลงจากตัว switching ตัวนี้เรียบร้อยแล้วหรือรังผึ้งตัวนี้มันจะมีหม้อแปลงต่างๆมีขดลวดต่างๆอุปกรณ์ต่างๆอยู่ในนี้ที่ถูกแปลงไฟ 12 เหมือนเราเอาไฟ 220 ส่วนเข้าไปนะครับเราต้องเอาไฟ 220 เข้าตรง L กับ N นะครับนี่คือหลักการดูง่ายๆไปใกล้ๆครับเห็นไหม L คือ line N คือ neutral อันนี้คือกาวนะครับ V ลบกับ V บวกคือถูกแปลงไฟจากหม้อแปลงเรียบร้อยจ่ายมันเป็น 12 โวลต์ 12 โวลต์จะไปจ่าย Sensor หรือ LED เข้าตัวนี้นะครับแต่ main ไฟเข้าก็คือเข้าตรงนี้ L กับ N นะครับแล้วก็ neutral นะครับโอเคเดี๋ยวผมต่อให้ดูนะครับตัวนี้เป็นหม้อแปลงเห็นไหม50 วัตต์โอเคก็ผมมีปลั๊กตัวนี้ผมลองต่อนะครับผมต่อให้ดูนะครับวิธีการง่ายๆไม่มีอะไรยากมากมายนะครับวิธีการต่อเราขันที่ N ก่อน ขันที่ N ก่อนนะครับ N ก่อนก็ได้ L ก็ได้นะครับแต่กาวเราไม่มีเนี่ยผมไม่มีกาวผมมีสายเป็น2เส้นเพราะผมเอาปลั๊ก220มาดิเห็นไหมครับผมมีสายตัวนี้แค่2เส้นนะครับผมขัน L ก่อนก็ได้ขัน N ก็ได้ได้เหมือนกันครับโอเค ผมมีขั้วแล้วโอเคผมเอาน้ำตาลนะครับน้ำตาลให้เป็น L นะครับก็เสียบเข้าไปตรงนี้มองเห็นไหมครับเสียบเข้าไปในขั้วนะคลายมานะครับ คลายออกมานะครับแล้วก็เสียบเข้าไปในขั้วเนี่ย นะครับทีละเส้นนะเสียบให้มันดันให้สุดตรงนี้นะให้มันดันเข้าไปอย่าให้ขั้วเหลืองๆตรงนี้ครับขั้วไอ้ทองแดงตรงนี้โผล่มาข้างนอกนะเดี๋ยวมันจะไปช็อตอีกฝั่งหนึ่งนะครับใส่เข้าไปปุ๊บขันเข้าไป นะครับขันเข้าไปให้สุดเราทำทีละเส้นนะโอเคขันให้แน่นครับ โอเคมาขันแล้วปุ๊บเราเช็คดูนะครับโอเคไม่หลุดนะครับเหมือนกันครับเราดันตัวนี้เข้าไป นะครับดันตัวนี้เข้าไปดันเข้าไปในขั้วเลยนะเห็นไหมผมพยายามจะไม่ให้ขั้วเหลืองๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับตัวเนี้ยเนี่ยนะเนี่ยตรงเนี้ยโผล่มานะผมจะดันเข้าไปให้มันเต็มรูน็อตนะแล้วให้มันกดด้วยขันด้วยเวลาน็อตมันจะไปสัมผัสมันจะมีตัวที่กดมันอยู่นะครับนี่นะครับขันเข้าไป อย่าให้หลวมนะเดี๋ยวผมไม่ถนัดนะครับโอเคขันเข้าไป นะครับ นี่ขันเข้าไปนะ ผมใช้ไขควงนะ หรือบางคนมีไขควงแฉกก็ได้นะครับนี่เห็นไหมขันเข้าไปปุ๊บเห็นไหมมันจะกดเลยนี่นะแน่นเลยนะครับ มันจะไม่หลุด เราอย่าพยายามอย่าให้ขั้วทองแดงมันหลุดมาหรือมาฟาดตรงนี้นะครับสองเส้นตรงนี้โดนกันไม่ได้นะครับ เมื่อเสียบไฟไปแล้วระเบิดทันทีนะครับ ตุ้มเลยนะครับ โอเค อันดับแรกเรามาเช็คที่หม้อแปลงก่อน เดี๋ยวผมจะเอาตัวเนี้ยไปเสียบปลั๊กที่ผมเตรียมไปแล้วนะครับ ปลั๊กไฟ220นะครับ ผมเตรียมไปแล้วนะครับ โอเค ผมเปิดไฟครับ โอเค เมื่อเวลาผมเปิดไฟปุ๊บ เห็นไหมครับ จะมีไฟสีเขียวที่โชว์นะ อย่าพยายามอย่าไปจับสองเส้นนี้นะครับโอเคมันจะเป็นมีไฟนะครับ มันมีไฟนะครับ ตัวนี้มีไฟนะ ตัว L นี่จะมีไฟนะครับ ตัว N จะไม่มีไฟนะครับ ถ้ามีไขควงวัดไฟก็เช็คได้นะครับอยู่ดูมิเตอร์ตัวนี้นะครับ ปุ๊บเห็นไหมมีไฟโชว์เห็นไหมเนี่ยนะครับโอเค ถ้าเป็นเห็นไหมเห็นนะครับมีไฟนะครับ มีไฟนะ มีไฟโชว์ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมกดก่อน ว่าออกไปเท่าไหร่ โอเคนะครับ ก็พยายามนะครับ ก็คือเวลาทำนะครับ ทุกอย่างให้ปิดไฟก่อนนะครับอย่าเพิ่งเปิดไฟผมปิดสวิตช์ก่อนนะครับโอเค โอเคนะครับ โอเค ปุ๊บสักพักหนึ่ง ไฟสีเขียวนี่จะดับไป ตอนนี้มันยังไม่ดับทันทีนะครับ มันยังไม่ดับทันทีนะ เพราะการกระจายของหม้อแปลงอ่ะมันยังมีไฟที่เก็บประจุข้างในนี้อยู่ ถ้ามีเก็บประจุอยู่ พยายามอย่าไปช็อตต่อกันนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีการทำให้วงจรข้างในเสียเก็บประจุอยู่ โอเค ตอนนี้ถือว่าเราต่อนะครับ เมนไฟ220เข้าแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ เมนไฟผมดึงปลั๊กออกก่อนทำอะไรพยายามให้ดึงปลั๊กก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าไฟบ้านเรามา2เส้นหรือเปล่า หรือมีกาวหรือเปล่า มันอาจจะทำให้ช็อตตัวเราได้ ถ้าเราไม่ใส่รองเท้าทำนะครับ ไม่ใส่รองเท้าทำถอดรองเท้า มันก็จะดูดเรา แล้วเราก็จะลงดิน เราก็จะเจอไฟช็อตได้นะ ดับไปแล้วนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมเสียบคาไว้ มันอาจจะกาวปลั๊กที่ดีอาจจะมีไฟมากาวอาจจะรั่วหรือเปล่าอย่างเงี้ย เราก็ต้องเช็คก่อนนะครับ โอเค อันนี้เสร็จแล้วมาครับ เรามาดูเบื้องต้นนะครับ แล้วก็โอเค ต่อ220แล้วนะครับ แล้วคราวนี้เราจะมาต่อการใช้งานของ LED บ้างนะครับ ก็มีแจ็คตัวนี้นะครับ มีแจ็คตัวนี้เป็นแจ็ค6 พอร์ตนะครับ ที่ลูกค้าถามมา6 พอร์ตก็เสียบ LED ได้6เส้น ต้องบอกก่อนนะว่าหม้อแปลง50 วัตต์หรือหม้อแปลง100 วัตต์นะครับ ต้องคำนวณตามขนาดของไฟนะ สมมติไฟยาว10 เมตร เราไปใช้35 วัตต์ก็ไม่ได้ โอเค เราใส่ตรงนี้เลย10 เมตร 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 แปลงไว้ตรงนี้จะมีประมาณ60 เมตร 60 เมตร เราใช้35 วัตต์ไม่ได้แน่นอนนะครับ เรื่องของการคำนวณไฟก็สอบถามมาทางน้องได้ โอเค มันมีอยู่6 port โอเค ลูกค้าบอกว่าต่อยังไงนะครับ ไอตัว port ตัวนี้เรามีขายนะครับนี่นะสายข้างหลังมันจะเปลือยสำหรับที่ต่อเข้าตัวหม้อแปลง windmill นะครับ ลูกคุณพี่ก็ไปหาตรงนี้นะครับ หาดูที่ว่ามีแถบสีขาวบนสายสีดำไหมนี่มันจะมีแถบขาวๆอยู่อันนี้แสงไฟจะดันสว่างนะครับมันจะมีแถบขาวๆอยู่นี่ครับเนี่ยแถบขาวๆตรงนี้นะครับเป็นแถบขาวๆแถบขาวๆนะครับผมจะเอาแถบขาวๆที่เป็นขีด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 ตรงช่องเนี่ยยาวๆเนี่ยให้เป็นบวกนะครับผมก็ไปหาตัวนี้ ไปหาตัวนี้ไปหา V บวก V บวกนี่เห็นไหม V บวกนะครับ V บวกนะ V ลบก็คือแถบที่ไม่ใช่ขาวอันนี้ผมจะเอาแถบขาวบนสายสีดำมาเสียบตรง V บวกเหมือนกันครับผมก็จะไขเข้าไป คลายออกมานะครับคลายออกมานะครับคลายออกมาปุ๊บโอเคผมจะเสียบเข้าไปผมหาเจอแล้วเนาะโอเคมันแถบขาวๆนะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะมันจะมีครับเพราะแสงไฟมันจะมีแถบขาวๆแถบขาวๆเป็นขีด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 นะครับแล้วเอาเป็นบวกนะครับเรายึดว่าถ้าเป็นบวกนะครับอย่าไปมองว่าเป็นลบนะที่นี่เขา mark มันสิเป็นบวกนะครับโอเคดันเข้าไปให้สุดครับอย่าพยายามอย่าให้มันปลายมันโผล่มานะครับดันเข้าไปแล้วก็ขัน เข้าที่ V บวกนะ V บวกนะไม่ได้เข้าที่220นะ เข้าที่ V บวกนะครับโอเคเสร็จปุ๊บอีกเส้นหนึ่งเหลือนะครับอีกเส้นหนึ่งเหลือนี่เราก็เป็นลบนะครับเป็นลบไปโอเคผมดันเข้าไปผมคลายไปแล้วเสียบเข้าไป โอเคเสียบเข้าไปนะครับผมจะขัน ให้แน่นนะครับแล้วก็ก่อนขันเสร็จก่อนเสียบปลั๊กทำอะไรทำการเช็คสายด้วยนะครับว่ามันแน่นหรือยังบางทีสายหลุดไปพาดกันช็อตกันก็ระเบิดนะครับก็ต้องระวังนะครับไม่ว่าจะเป็น220 12 โวลต์มีไฟหมดนะครับนี่ครับดูครับโอเคนั่นนะครับเห็นไหม โอเค นะครับสายสีขาว มีแถบสีขาวบนสายสีดำเนี่ยผมให้เป็น V บวก อันนี้ไม่มีแถบบนสายสีดำผมให้เป็น V ลบนะครับเพราะตัวเนี้ยแจ็คตัวเนี้ยแถบสีขาวบนสายสีดำมันเป็นบวกโอเคผมต่อเสร็จแล้วคราวนี้ผมจะลองต่อแบบไม่มี Sensor ดูนะครับเสร็จแล้วอุปกรณ์เสร็จแล้วผมเสียบปลั๊กครับอีกรอบหนึ่ง เสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บนะ ดันหม้อแปลงดันสายไฟมาใกล้หน่อยครับไม่ถึง โอเคนะครับโอเคผมเปิดนะครับ โอเคไฟติดแล้วนะครับคราวนี้ผมมีเส้นไฟ เส้นนี้นะครับเส้นไฟอย่างเงี้ย นี่เส้นไฟแบบนี้ก็คือ strip light ตัวนี้แหละครับเห็นไหม strip light ที่มีเม็ด LED แบบนี้นะครับที่กันแบบปุ๊บอันนี้ต่อเป็นตัวต่อแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองเสียบดูนะครับที่แจ็คตัวนี้ก็คือสายตัวผู้นะครับเห็นไหมเรียกสายตัวผู้นะ ที่บัดกรีไว้ในตัวรางไฟเส้นนี้นะครับนี่นะครับบัดกรีไว้ในนี้นะครับโอเคสายเส้นนี้สายสีดำตัวผู้เราก็มีขายนะมันจะเป็นแบบนี้นะมันมีคีบๆแบบนี้ครับมันก็จะเสียบเข้าตรงร่องนี้ นี่นะครับ เสียบปุ๊บไฟติดเลย เห็นไหมครับ นี่คือการต่อเบื้องต้นที่ไม่มี Sensor นะครับ ดึงออกนะครับ แปลว่าในตู้สมมุติผมใช้หม้อแปลง 50 วัตต์นะครับ 50 วัตต์มันใช้ไฟได้อยู่ประมาณ 5 ถึง 4 ถึง 5 เมตร แปลว่าเส้นนี้จะต้องแบ่งกันไปในรู 6 ช่องเนี่ย สายไฟที่มีความยาวเสียบเข้าตรงนี้ต้องไม่เกิน4 ถึง 5 เมตร นะครับหม้อแปลง100 วัตต์ใช้ได้ประมาณ 10 เมตร ก็แปลว่าสายไฟที่จะมาเสียบอยู่ 6 ช่องเนี่ย ก็ท่านก็หารกันไปดูว่าช่องนี้อาจจะ 2 เมตร ช่องนี้จะ2 เมตร 2 เมตร 2 เมตรอะไรเงี้ย ก็คือไม่เกิน 10 เมตรนะครับที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ เส้นหนึ่งไม่ใช่ว่าเส้นหนึ่ง10 เมตรเลยนะ เส้นหนึ่ง10 เมตรไม่ใช่นะ เส้นหนึ่งอาจจะ 2 เมตร เส้นหนึ่งอาจจะ 2 เมตร เป็น 4 เมตรอ่ะอันนี้เป็น 8 เมตร 9 เมตรอ่ะ10 เมตร 10 เมตรก็ได้ 4 ช่อง เหลือไว้ช่องหนึ่งอ่ะคือ ได้เท่ากับกำลังวัตต์ที่หม้อแปลงมารับได้ก็คือ 100 วัตต์ อย่างเนี้ยมี 50 วัตต์4 เมตรช่องนี้อาจจะ 1 เมตร 2 เมตร2 เมตรเป็น 3 เมตรเนาะเป็น 3 เมตรแล้ว อันนี้อีก 1 เมตรเป็น 4 เมตรอ่ะ4 เมตรละอีกอันนี้อีก 1 เมตรนะครับ เป็น 5 เมตรนะครับเห็นไหมอันนี้อาจจะ 1 เมตร อันนี้ 2 เมตร 2 เมตร อันนี้1 1บวก2เป็น3แล้วเป็น3แล้ว อันนี้ 1 เมตรเป็น 4 เมตร อันนี้ช่องหนึ่งเป็น 5 เมตร อันนี้เหลือก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มันคือเผื่อ แต่ใน 1 ช่องนะกำลังวัตต์ 50 วัตต์รับเส้นไฟอยู่ประมาณ 4-5 เมตร โอเค เวลาต่อนะครับ นี่สายตัวนี้เราก็มีขายนะครับ เป็นการ plug and play plug and play นะครับ ก็คือเสียบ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 ไม่ต้องทำอะไรมากมายนี่ไฟติดแล้ว นี่ไฟติดแล้วนะครับเห็นไหมโอเคผมทำใกล้ๆเนาะนี่คือเสร็จแล้ว วงจรมันมีแค่นี้นะครับเนี่ยครับคือวงจรต้นกำลังด้วยหม้อแปลง รับไฟเส้นสีขาวเนี่ย220 มี line กับ neutral นะครับ โอเค เมื่อ ไฟจ่ายจากด้านนอกมาแล้ว จากไฟบ้านจ่ายมาแล้ว ก็มาผ่านที่หม้อแปลง หม้อแปลงก็ทำการแปลงไฟให้เป็น 12 โวลต์ 12 โวลต์ก็จะมี V บวกกับ V ลบนะครับ ก็เอาสายนะครับ สาย terminal ตัวนี้นะครับ ที่มีแถบสีขาวบนสายสีดำเนี่ย เราให้เป็นบวกเราก็มาขันเข้านี้นะครับ ไอ้ที่ไม่มีแถบสีดำนะครับ ก็ให้เป็นลบนะครับ ก็จ่ายไฟมันก็ถูกจ่ายไฟมาที่ terminal ตัวนี้นะครับ ไฟ LED เราบัดกรีทำเป็นแบบนี้ บัดกรีสายฟงสายไฟแล้วถ้าช่างบัดกรีเรียบร้อยก็คือ มันก็มีบวกลบเหมือนกันนะครับ มันก็มีบวกลบเหมือนกัน LED ก็มีบวกลบนะ นี่ขั้วบวกขั้วลบมันก็มีบวกลบเหมือนกันนะครับเขาก็บัดกรีบวกลบเห็นไหมบวกลบมันก็ถ้าดูจริงเห็นไหมมันจะมีสายแถบสีขาวด้วยนะครับ แถบสีขาวเนี่ยเราให้เป็นบวกนะครับ อีกแถบหนึ่งก็ไม่มีแล้วก็เป็นลบนะครับเหมือนกันเวลาบัดกรีปุ๊บถ้าเป็นสาย 2.16 ที่เรามีขายนะครับ ที่เป็นสายที่มีเขาเรียกแจ็คตัวผู้นะไอ้ terminal นี่ก็เป็นตัวเมียนะครับ มันเป็นรูก็เป็นตัวเมียอันนี้เป็นผู้นะครับ ผู้ก็มาเสียบเข้านี่เลยปุ๊บเหมือนกันครับเห็นไหมไฟติดแล้ว นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปลองใช้กับ Sensor บ้างนะ Sensor นะครับ พยายามอย่าไป